สวัสดีครับ เที่ยง 40 นาทีของวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ครับ อันนี้ผม รีวิวพระประจำกาย พระซุ้มกอ พระสมเด็จบางขุนพรหมและก็ พระร่วงหลังลางปืนที่ผม
หอบใจโซโซ
มักจะคล้องคอสวมใส่อยู่ตลอดเวลา
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อ
ส่วนซุ้มกอเนี่ยผมรีวิวไปแล้วประมาณ 40 EP
การเงินมันติด ชีวิตมัน
แรกๆผมจะทำพระซุ้มกอก่อน 40 EP แล้วต่อมาก็จะเป็นพระสมเด็จอีก 40
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
EP ต่อไปก็จะเป็นพระรอดอีก 40 EP ต่อไปก็จะเป็น
มันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
พระนางพญาอีก 40 EP แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพระผงสุวรรณอีก 40 EP
นับวันยิ่งจนแทน
รวมเป็น 100 EP
ขอ
100 EP ก็เท่ากับ 100 คลิป 100 คลิปเนี่ยจะเป็นเบญจภาคี ครบ 5 องค์ตามที่ผมพยายามจะทำหรือสะสมหรือเสาะหามารวบรวมให้ได้
อำเภอภาชี
5 องค์ แล้วก็เอามารีวิวสู่กันฟังว่า
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
ภายใน 100 คลิปเนี่ยมีสาระอะไรบ้าง แล้วก็ ข้อเปรียบเทียบ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ระหว่างพระที่อยู่ในมือผมกับพระเกจิอาจารย์พระเซียนทั่วประเทศไทยดูซิว่าความ
สานต่องานเต็มที่
งดงามความแท้ทันความสวยงามเนี่ยแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
ก็ร่มเย็น เดินก็ร่มตามมหา
ส่วนมากโดยส่วนตัวแล้วซุ้มกอผมกั
เจดี ย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี
บสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กูเก่าองค์ของผมนี้แทบจะไม่เป็นรองแล้วสององค์นี้ก็คือจะไม่เป็นรองใครอีกแล้ว
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ต่อมาก็จะเป็นพระ รอด
บูชาหลวงพ่อ
มา วัดมหาวันอันนี้ผมเพิ่งจะได้มาแต่
ให้มนเหรียญชนะจนขึ้นคอ
ผมลองไปแกะออกจากกรอบดูก่อนแล้วก็ดูเนื้อหาก่อนว่างดงามแค่ไหน
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ที่เห็นอยู่ด้านขวานี่เป็นพระร่วงหลังลางปืนครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเป็น EP ที่ถัดไปของ
ให้คนเมตตา
พระเนื้อชิน เป็นจักรพรรดิของพระเนื้อชิน
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เป็นองค์ประจำกายผมต่อมาก็
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ
วันนี้เป็นช่วงปลายฤดูการทำงานผมแล้วครับ ก็ใช้เวลาพักผ่อนสบายๆอยู่กับบ้าน แล้วก็เอาพระมารีวิว เก็บไว้เผื่อว่าวันหน้าเราจะได้กลับไปดูสิ่งที่เรารีวิวไว้ในวันนี้
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดา
แล้วก็เอากลับมาดูกันว่า ที่เราพูดไว้ในวันนี้มันมีความถูกต้องมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์กัน
สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน
10 คะแนนเราได้กี่คะแนน แล้วก็เพื่อจะกลับมา
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย
ไล่เรียงถึง ความรู้ที่เรา ศึกษามาแล้วก็เอากลับมาดูอีกรอบหนึ่งว่าที่เราพูดไปเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่ยังไม่ถูกต้องอยู่ก็จะกลับมาแก้ไข
ที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยังหลง
ใน หลังจากนี้ไป ผมคำนวณแล้วครับ
พ่อ โปรดช่วย
1,000 คลิปมันเท่ากับ
ชี้ทาง
ใช้เวลาการทำงานอย่างน้อย 1 ปี ปีนี้ปี 2564 จะมาถึง จะการทำคลิปผมจะ
พุทธชิตัง
1 ปีเต็มก็จะไปสิ้นสุดที่ปี
จัสสัจจานิ
2565 ถึงเวลานั้นจะมีคลิปที่อยู่ใน
เตนะสะ พระพุทธชิตา
YouTube หรือใน Facebook เนี่ยจะประมาณ 1,000 คลิปก็
สัพพโส ธนวิภา สัมปโต
จะได้เป็นจาก
นรุตโม
ครบ
มหาลาภัง
ทั้ง 5 สายหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอยากได้สายพระกุมาก่อนก็คือพระ
สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ สาธุสา
ประธานก็พระสมเด็จต่อมาก็ซุ้มกอต่อมาก็พระรอดต่อมาก็พระนางพญาแล้วก็ต่อมาก็ พระผงสุพรรณอันนี้ผมจะพยายามทำ5องค์เนี้ยให้ได้ก่อน สุดท้ายของปลายคลิปแล้วครับยังไงขอ อันนี้ ขอนำเสนอพระที่อยู่ในคอผมหรือพระประจำกาย ให้พิจารณา
ตั้งนะโมสามจบ
เพียงเท่านี้
ต่อด้วยคาถา
ขอกราบสวัสดีครับ
บูชา หลวงพ่อ นิมนต์